นะคะ วันนี้เราจะมาเย็บแปะปากกระเป๋าให้ดูนะคะ นี่คือชิ้นปากกระเป๋านะคะ เราจะมาแปะกับ กระเป๋าชิ้นนี้นะคะ ผ้าขาวนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาสีผ้าแปะนะคะ มาแปะไว้นะคะ เพราะเวลาเราล้มอันนี้ตรงมาเนี่ย เขาจะได้ไม่เห็นสีขาวนะคะ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นกระเป๋านะ เราจะมาเย็บแปะไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถุงกระเป๋านะคะ เนี่ยเรามาเย็บแปะไว้ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยเราจะตลบมา อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เราก็จะตลบมาเป็นเนี้ย ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ แต่ตอนนี้เราจะทำแค่ เย็บแปะปากกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะคือกระโปรงนะคะ กระโปรงชิ้นหน้านะคะ กระเป๋าสองข้าง ซึ่งเราได้เย็บถุงกระเป๋าติดไว้แล้วทั้งสองข้างนะคะเพื่อน ทีนี้เราก็จะมา แปะปากกระเป๋าไว้นะคะ ก็คือเอาชิ้นนี้มาแปะไว้นะคะ ชิ้นนี้มาแปะไว้สองข้างก่อนนะคะ เราจะทำทีละขั้นตอนนะคะ ก็คือถ้าทำชิ้นนี้เสร็จแล้วเราถึงจะไปเย็บหลบเป็นกระเป๋าขึ้นมานะคะ ขั้นตอนทำกระเป๋ามันมีหลายขั้นตอนนะคะ เราทำทีละขั้นตอนนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม ที่แรกเราก็จะเย็บผ้าขาวติดกับ กระโปรง เย็บผ้าขาวติดกับกระโปรงเสร็จแล้วก็มาล้มคิ้วนะคะ ล้มคิ้ว แล้วครั้งต่อมาเราก็มาเย็บแปะผ้าชิ้นนี้นะคะ ใส่กับตรงนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะล้มมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บสกัดไว้นะคะ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ หลายขั้นตอนมากนะคะ กว่าจะเสร็จแต่ละตัวนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเราจะเย็บแปะปากกระเป๋าไว้ค่ะเพื่อนๆ จะทำทีละขั้นตอนนะคะ เราจะเย็บแปะให้หมดก่อนแล้วเราค่อยจะไปโค้งถุงกระเป๋านะคะ เย็บแปะให้หมดก่อนแล้วก็จะไปโค้งถุงกระเป๋าแล้วค่อยมากลับเย็บเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเย็บแบบนี้ไปก่อน แปะไว้จนหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ถ้าทำแบบนี้วันหนึ่งเราจะทำได้เร็วนะคะ ค่อยๆทำทีละขั้นตอนขั้นตอน เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ สวัสดีค่ะ น้องแมว สบายดีบ่ สบายดีจ้าแม่เดช สบายดีค่ะไอเดชสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นจังไดเนาะเฮ็ดนาเนี่ย <laughs> เห็นแต่ไปยกสะดุ้งอยู่วับวับอยู่ <laughs> เห็นแต่ไปยกสะดุ้งอยู่ เอ้า มือไปโดนอันนี้อย่างอีกแล้วเนาะบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะไอเดชมันค่อยสิออก มันไปโดนอัน green อัน green screen นี่แหม มันไปโดนอันนี้อีกแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะมันสิออกบัดนี้ บ่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ <laughs> ไอเดชเฮ็ดเป็นบ่ เอาออกมาเป็นไร่ธรรมดาบ่ต้องใส่ตัวเนี่ยเฮ็ดจั่งใด โอ้ย ทุกเทื่อเลยมือไปแตะโดนยามใด ผู้ใดเฮ็ดเป็นบอกแหน่ค่ะ บอกแหน่ อันมันไปโดนอัน อิหยัง กรีนสกรีนนี่แหม บัดทีนี้เราสิเอาออกนี่แหม ไอ้เดช เฮ็ดจั่งใดล่ะไอ้เดช แตะใหม่ แตะหม้องคีย์สกรีนบ่ แตะใหม่ แตะใหม่ ลองเบิ่ง เสร็จสิ้น มันบ่ออกอะ <laughs> โอ้ย อิหยังนี่ อ้าย อ้ายก็บ่เป็น <laughs> เอ้า เป็นพื้นหลัง บัดนี้เป็นเสื้อ บัดนี้ เอ้า โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ผู้ใดเฮ็ดเป็นบอกแหน่ <laughs> มีแต่ไอ้เดชเข้ามาคุยนำนี่ อันตั้งเย็บผ้าอยู่ดีๆ บัดนี้เลยหันหน้ากล้องมาคุยกับไอ้เดช คุยไปคุยมามือไปโดน สิเอาหัน สิหมุนกลับนะ สิหมุนกล้องกลับ มือไปโดนที่สกรีน บัดขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้ สิเอาออกมาหาไลฟ์สด มาหาจักรเย็บผ้าคือเก่า กะมาบ่ได้เด้บาดทีนี้ <laughs> อ้ายก็บ่เป็นว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ เปิดฟิวเจอร์อยู่ อ๋อ นี่ปิดกล้อง ปิดกล้องก็มืดๆ เอาแล้วเด้อ <laughs> ลองแตะย้อนกลับเบิ่ง ถ้าตกกะขึ้นใหม่ <laughs> ลองแตะย้อนกลับเบิ่ง แตะย้อนกลับหม่องใดน้อ เอาเป็นหน้าจอมืดเด้อบัดนี้ เอาสว่าง เอา เอา <laughs> เอามืด เอาสว่าง เออ 10 นาทีแล้ว ลูกศรข้างล่างนะแหม อ๋อ มันก็สิออกมาทางอื่นเลยอะ ไอ้เดช นี่มันขึ้น บ่ได้จ้ะ แตะแล้วจ้ะ บ่ได้ โอ้ย ปวดหัว <laughs> เฮ็ดจั่งใดนะ สิลงกะ 10 นาทีแล้ว คนกำลังเข้ามา เข้ามาในทีสกรีน เสร็จสิ้น บ่มี ให้เบิ่งแต่เสื้อผ้าข้างหลังก็แล้วกัน เอ้า นี่ชุดที่เฮ็ดนั่น เห็นว่าไอเดียสวยบ่ ก็สิมีชุดนี่แหละ ชุดอัน ไปตามน้ำกันแล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้สิมีชุดไทยเนาะ เออ อันนี้สิมีชุดไทย สวย เสื้อผ้าเด็กน้อย สีฟ้า มีระบายตรงคอ มีไอ้ นี่แหละ มันก็สิมีชุดจีนนี่ น่ารัก น่ารัก เฮ็ด ช่วงนี้เฮ็ดกระโปรงตำรวจอยู่ <laughs> นี่ก็สิมีชุดนี่ นี่ ชุดกี่เพ้า นี่ มีพวกนี้แหละ แล้วก็มีสไบ ตามมันเลย <laughs> กดแล้วมันบ่ออกไอ้เดช <laughs> สวยๆ เนี่ย กดแล้วมันบ่ออก <laughs> เนี่ย ที่เฮ็ดก็มีโจงกระเบน มีสไบ นี่แหละ เฮ็ดพวกนี้แหละ อันนี้ตัวละเท่าไหร่ 20 23 บาทมั้ง เนี่ย 23 บาท พวกเนี่ย 20 กว่าบาทหมด อันนี้ 18 บาท ค่าเย็บนะ <laughs> ค่าเย็บ <sighs> ตอนนี้เย็บกระโปรง กระโปรงทรงเอ กระเป๋า กระโปรงทรงเอหน่อย อ่ะ 13 นาที ถ้าอ่านเป็นแบบนี้อ้ายลงแล้วขึ้นใหม่แม่นบ่ ถ้าเป็นแบบนี้อ้ายลงแล้วขึ้นใหม่ เดี๋ยวให้มันครบ 15 นาทีก่อนอ้ายเดช บ่อยากลบถิ่มมันน้อยๆ เดี๋ยวอีก 2 นาที อีกนาทีหนึ่ง ให้มันครบ 15 นาทีค่อยลง สิบ่ได้ลบไลฟ์นะ แล้วค่อยขึ้นใหม่ <laughs> ให้ครบ 15 นาทีก่อน อีกนาทีหนึ่ง เวลาเราลงแล้วขึ้นใหม่ เราบ่ต้องลบไลฟ์เก่าออกไง ถ้ามันน้อยๆ ก็มันก็สิอยากลบนะ <laughs> มันก็เฮ็ดบ่เป็นเด้เนาะ บ่มีคนมาบอกเลยนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ ที่จริงมันน่าสิกลับไปแบบเก่าได้ อีก 10 วินาที <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้ออ้ายเดช อ้ายเดช เดี๋ยวเข้ามาใหม่เด้อ สิลงแล้ว อีก 10 วินาที <laughs> โอ้ย ก็ยังว่า เดี๋ยวตอนเที่ยงสิตำบักหุ่งโชว์อ้ายเดช อ้ายเดชมาเบิ่งเด้อ ตำบักหุ่งสู่กิน เกษตรเย็บผ้านี่แหละ เดี๋ยวตอนเที่ยง ตำบักหุ่งแซ่บๆ นัวๆ ตำแบบใดค่อยแซ่บนะ แม่ค้าเก่าสิมาบอก <laughs> ครับ ว่าซั่น <laughs> ไปเปิดเห็นอ้ายเดชยามใดกะ เรื่องตึกสะดุ้งแหน่ เฮ็ดปลาแหน่อยู่พู้นน่ะ มื้อวานนี่เห็นอิหยัง วิวสวยๆ บ่ อยู่ร้านใดน้อ พอดีไปนอนนั่น ฟอกไตอยู่ ก็เลยบ่ได้เข้าเบิ่ง แค่ไปเลื่อนผ่านซื่อ 15 นาทีแล้ว ขอบคุณนะจ้า เดี๋ยวลงขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะ